นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรแตะ USB ที่ยื่นออกมาจากกำแพง คลิปนี้มีประโยชน์มากๆ อย่าลืมแชร์บอกต่อคนอื่นนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับถูกเรียกกันว่า Dead Drop ซึ่งเป็นไอเดียที่ถูกคิดค้นโดยอารัมบัตทอลโดยเขานะครับได้ริเริ่มไอเดียให้ผู้คนนะครับแชร์ไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหนังหรือข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจ ลงใน USB ที่ฝังไว้ตามกำแพงหรือทางเดินเท้าต่างๆ เพื่อเป็นการแบ่งปันข้อมูลและสิ่งดีๆให้กับคนแปลกหน้าที่เดินผ่านไปผ่านมาตามที่สาธารณะ ซึ่งทีแรกนะครับทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่เนื่องจากว่ามันเป็นที่สาธารณะมากเกินไป และใครก็สามารถแชร์ไฟล์ลง USB ได้ ในภายหลังนะครับก็เลยมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีข่าวว่าผู้คนนะครับเจอไวรัสแพร่กระจายลงคอมตัวเองบ้างก็มี หรือบางคนนะครับก็ไปเจอไฟล์ผิดกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการแชร์ข้อมูลประหลาดๆ อย่างเช่นวิธีการทำยาพิษก็มี Dead Drop นี้นะครับเป็นวิธีการที่คนทั่วโลกใช้กัน ถึงแม้ว่าที่ประเทศไทยเราจะมีน้อย แต่ก็อย่าแปลกใจนะครับถ้าหากวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอกับ USB ปริศนาโผล่มาจากกำแพงหรือที่แปลกๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอ USB ที่เราไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครในที่แปลกๆนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับก็คืออย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเจอของแถมโดยไม่รู้ตัว